กูถามจริง รีประเทศ
เออรีประเทศดิ ไปไหนมาดีกว่าถ้าถามจริงก็ไปไหนมาดีกว่า
ครับผม
ไม่แต่
เพิ่งมาครับ
แต่แต่พูดด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย
เออผมผมเพิ่งมาเมื่อกี้
เอาบทลงโทษอะไรดีพี่ไหนลงคอดิ ไม่ไม่เอาจริงจังไหนลงคอดิ
ไอ้เธอเคสนี้ต้องได้
เดี๋ยวเราอยู่ครับ
อ้วกดิลงอ้วกดิจกอ้วกดิ
เคสนี้ต้องได้
โอ้
เธอ
เดี๋ยวโอ๊ตแตก
เอาดิเอามาไม่พูดนะ ลงคอดิ
เออแล้วเออ
เอ้ยมาช่วยพี่จับดิ
ครับพี่เลิฟ
ด่วนเลย
ได้ครับ
หนึ่งวอสองตึกตึกปูนครับตึกปูน
ล้อเลียนว่ะเออ
ล้อเลียนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวล้อเลียนนะ มาบแตกกลางอากาศ
กำลังขับไปครับ
ล้อเลียน
แตกแตกหลังแตกหมดเลยพี่ ล้อเลียนนะล้อเลียนใช่ไหมฮะ ล้อเลียนนักหรอ ล้อเลียนใช่ไหมแต่ ล้อเลียนก็ล้อเลียนเหรอฮะ ล้อเลียนใช่ไหม ล้อเลียนเหรอ
ผมเล่นได้หรอแป๊บนึงยิงเหรออะไรเนี่ย
ไม่
แป๊บนึงที่ไหนก็ให้หนีแล้ว
โอ้หนีแค่นี้อย่าโอ้โหอย่าให้เล่นเลยคุณตำรวจจริงผมว่าจับจับไปเลยอ่ะจับไปเลยไป
ไม่เป็นไร วิ่งก็ได้
แม่งร้องไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าถ้าแบบนี้คุณตำรวจเรียกว่าหนีก็จับไปเลยครับแล้วแต่
ไม่เป็นไรเขาให้เล่นแล้วไม่เป็นไร
จับเลยครับจับเลย
ไป
อ่ะอ่ะงั้นจับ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 มามามา
ครับจับ
มานี่มา
โอ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้เธอบอกมันให้มันลงรถมาเดี๋ยวซ่อมให้
ไอ้เหี้ยแม่งขับรถชนกู
ตามเพื่อนมา
โอ้โห ถามจริง
ใครขโมยรถ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไม่โดนนะไม่โดนอ่ะระวังเขาร้องกันนะ
เอ้ามันขโมยไม่ได้เหรอคุณตำรวจ
ปั๊บผู้หญิงหนีสองคนป้า
ขโมยไม่ได้เหรอคุณตำรวจ
ผมซ่อมให้นะครับ
ผมซ่อมไปแล้วขึ้นรถเลยฮะอ่า
อ่านะ ดูดิดูดิจะทำไง แม่งขับแม่งขับชนตรงขอบอะพี่แล้วมันก็ร้อง
มันไปไม่ได้นะทางเนี้ย แต่หมดแล้วเธอแต่หมดแล้ว
พี่ผมเจียวเขาเลยนะพี่
อ่าเจอเลยครับห้าทีพอพวกนั้นละพอดีนะ อีกสองนาทีประเทศลีอ่ะเออ
คันนี้พังง่ายพี่
ผมผมโดนคนชนตายพี่
ไอ้นี่สงสัยอยากเล่นบัมป์ได้ดิ ได้อยู่แล้ว
เขาไปดูคลิปที่ไหนมาวะ
อะไรนะครับพี่
เขาไปดูคลิปที่ไหนมาวะ
เซิร์ฟดีแล้วพี่ เซิร์ฟดีแล้วพี่เซิร์ฟดีแล้ว
จบ
แม่ง
โอป้าเชียวนะมึง
แม่งใส่กุชชี่สีแดงด้วยโอ้ เออลุยดิ ไม่เป็นไร
หน้าตาคุ้น
โอ๊ย พาเจ็บตัวด้วย
ๆเอาทางตันยังไงเอ้า
โลแกนป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาเจ็บตัวด้วย
ดีฮะ อะไรหรอ
โอ้โลแกน
ปูนถุงละพัน หลบหนีพันสองพันครับ
บุญถุงละพันเลยเหรอคะ
ถูก เลขสี่
เลขสี่
ถูก
โรแกนสู้สู้
โอ๊ย
สวัสดีค่ะสิริ
ถามจริง
สองพัน
อ๋อ อ๋อ จบละ
ใช่
เลขสี่
เปรี้ยวมากก็จบปูนแบบไม่ต้องใช้รถ
สี่อย่างเดียวเหรอคะ
สี่อย่างเดียวครับ
โอเคฮะ สี่อย่าง
คนเหมือนผู้หญิงคนนึงที่ผมรู้จักมากเลย
ถามจริง
แต่ผู้หญิงคนนั้นโง่หน่อย
เออ
เหมือนใครเหรอคะ
คุณไม่รู้จักเหรอครับ
อืมเหรอคะ เออทำ
ลองเดินเข้าคุก
ป๋าระวังป๋าเดี๋ยวผมป้องกันเอง
ไปโรงพยาบาลก่อนไหมพี่กระเพก
โชว์
โอ้ย